สบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งไทยทั้งต่างประเทศเนาะ กะ หืม กะขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ เอฟ ซี เพิ่นกะเนาะเพิ่นว่าคลิปแม่น้องแทนน่ะตรวจสอบหน่อยเด้อเพิ่นว่า บ่มีเสียงว่าซะก็ขอโทษขออภัยหลายๆเพราะว่าหยังโทรศัพท์แม่น้องแทนมีปัญหาเนาะ
พอแล้วนี่ ยัง
โทรศัพท์แม่น้องแทนบ่มีปัญหาอันโทรศัพท์แม่น้องแทนมีปัญหาเนาะห้องก็ไปแปลงมาเนาะ ก็ขอโทษ เอฟ ซี ทุกๆท่านแล้วที่คอมเมนต์มา ควรอุกควรเอาคักหลาย เออ ว่าพ่อน้องแทนดังไพ่เฮ็ดหยังเนาะ พ่อน้องแทนลวกหอยพี่น้อง ลวกหอยกะมากะมาแบ่งให้ย่าแทกแน่เนาะให้เจ๊สายแดกกะครึ่งหนึงกะคนละครึ่งเลยเนาะ น้องอันนี้เพิ่นเอาให้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อนี้ขึ้นไปหาน้องอันนี้เนาะ ก็บ่ได้ตั้งใจขึ้นไปหาเพิ่นดอกพอดีได้เก็บเห็ดปวกข้างทางเนาะที่ว่า เอฟ ซี เพิ่นน่ะบ่มีเสียงนะเนาะ ผ่านขึ้นอีกแล้วเต็มเฮือนอีกเลย
ยังไง
เฮ้ย ควรอุบควรเอากำลังลวกหอยแครงหอย หอยแครงไงเนาะเพราะว่าน้องอันเคยพอน้องแทนเอาให้ผัวน้องอันนี้ ได้เห็ดปวกขึ้นไปฝากเพิ่นพี่น้องก็เห็ดปวกที่เก็บข้างทางนั่นแหละเนาะ ขึ้นไปฝากเพิ่น พอแม่ม่านเพิ่นอยากก็เลยเอาไปฝากขึ้นให้เพิ่นเพิ่นก็เลยมีหอยฝากต่ออีก มาก็มาแบ่งกับย่า คนละครึ่ง พอแทนเพิ่นลวกอีกแล้ว เนาะ
ว้าย ว้าย
นี่พี่น้องเอ้ยยังพอน้องแทนเพิ่นลวก ยังเพิ่นพอยังลวกอยู่ในบ่
น่ากิน
อันนี้น้ำจิ้มจ้า
มันมันบ่เฮ็ดบ่แม่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกแม่น้องแทนสิได้กินหอย
มันบ่เฮ็ดบ่แม่
อันนั้นหอยคาง
บ่บ่เฮ็ด มันบ่เฮ็ดบ่แม่
มามาพี่น้องเพชรลูกเพชรเพชร
มันบ่
แม่น้องแทนซื้อโคมมาเพราะว่าโคมนี่มันเป็นสากแบตเนาะ เวลาอันไฟดับไฟหยังก็พอได้ใต้หั้นนะ แม่น้องแทนซื้อโคมมาใหม่ เนาะ เอา
บายบายจุง
สบายดี
บายดี
พ่อใหญ่
พอไหน
แม่ใหญ่
เห็นไหน
มื้อนี้
นู่นนี่
มากิน
มาดิน
หอย
หอย
น้ำ
น้ำ
ร้านน้อย
ตาได้
เด้อ
เจอ
ครับ
ครับ
ไป ลุย
ลุยเลย
อืมลุยเลยมาแม่แกให้เก่งมาไหม
ตอนนี้มันบ่อยใจนี่
บอกเพชรบ่
อืม
เพชรแม่บ่
ที่หอยเฮ็ดบ่
มื้อนี้ก็มีแต่หอยอย่างเดียวสบายดีปะลุงอยากกินอันนี้ก็ถามน้องเคยบ่ใหายก็คือสิบ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย น้องเคยเอาให้
หนังเคย
ผัวน้องอันนี้เอาให้ขึ้นไปหาเพิ่นบ่ได้ขึ้นไปหาเพิ่นดอกขึ้นไปแปลงโทรศัพท์ที่ว่าโทรศัพท์บ่มีเสียงอะไรแหละก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะป้าลุง
ตัดเธอหอมหลาย
โอ้ยหอยก็ได้
หอยล่ะ
เบิ่งแม่จีบเอาให้เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
หอย หอย
กินแล้วมันแซ่บ กินได้บ่ลูก
เป็นไง
กินได้ หอยแต่มันบ่แม่นหอยสดดอกพี่น้องเพราะว่าหอยเพิ่นสุใส่เพิ่นแช่ตู้เย็นไว้
อันนี้
ว้าย พูน อืม เป็นอะไรลูก แซ่บบ่ อ่ะลูก อืม เอาบ่เข้าเอาบ่เข้า
เออ
อืม คำน้อยๆติเฮ็ดคำน้อยๆนานอย่าไปเฮ็ดไอ้นั่นติปลาลุงสิหายเพิ่น นานเด้ โอ้ย ปลาลุงสิหายนี่แหละ
ทุย
เป็นยังบัดนี้ ใช่ว่าแซ่บ
ผม
หืม
ผม
คมยังลูก
อืม ผม
บ่ใส่ บ่มี
มี
หืม ไปหาน้องอันนี้มาน้องอันนี้ได้สี่เดือนสี่เดือนกว่าแล้วพี่น้องท้องนะ เพิ่นถือผ้าได้สี่เดือนปลายแล้ว หืมหอยกระจุจ่อยซัก
หอยหอยใหญ่ยักษ์นี่
วันนี้กินเมนูหอยจ้ามีแต่เมนูหอย
หอยใหญ่หอยใหญ่
หอยแบบ หอยแต่แบบหอยบ่ค่อยสดนะนะ
หอยใหญ่พี่น้องหอยใหญ่
หอยใหญ่ปะลุง
หอยใหญ่บาลุง จำหอยน้อย จำหอยบาลุง จำหอยแม่นายอม จำหอยแม่นายหอม
เอ้า
หอม
เอาอีกบ่
หอม จับชีดุงหอมจับแม่นายหอมจับ บีดุงหอม
อืม ว่าปิ่นแท้ๆเวลาหายนะ มึงจะโถ โอ้ยหอยก็จนเขาบ่มีหอนหน่วยมัน
ตัวนี้ ตัวนี้ อันนี้ นี่
ใช่ อ่ะอ่ะ ละ
ห้า
แซ่บบ่แซ่บก็มากินคือที่ไร มาไหม
โอ้ โอ้
พ่อน้องแทนกะตีนเพิ่นยังบ่เศร้า ใช้ยาบางหันนะมาให้ปลาลุงเบิ่งดูยายังลูก
ฮะ
เด้นั่นในถุงยานะจกมาเบิ่งดู จกเอาลูกจกเอาแต่ยาบางหันนะมา
นี่ นี่
อือหือ
นี่จ้า จ้า
ยายาบางหัน
จ้า
อืม
จ้าฮีโน
ขึ้นมาอีกแล้วพี่
จ้า
มาพี่ดิเอามาทางพี่ดิเลย
น้อง อามาผิดตี้เลย
จ้า บอก
ซื้อยาวิตามินให้เพิ่นพี่น้อง เพราะว่าพาแต่เพิ่นออกนมในบริยังบ่ทันได้ซื้อยาวิตามินให้เพิ่นกิน
เออ
อือหือ
ฮาเดเอง
อืมอืมเก่งเก่งเก่งแกเอง
เย้
โอ้หนังน่ะ คือบ่เปิดพัดลมนะ
เบิด
ดัง
หึ
เอาเปิดตัว
เป็นหยัง
เอาเปิด
ตัวแก้ได้ก็แก้ตัวแก้บ่ได้ก็แก้บ่ได้
วันนี้
อาหารแรงมีแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันหอดบ่มีหัวมันจ้ะ จ้อยจ้อย
เขาจะกิน
อ่า
เขาจะน้ำจิ้มมัน
โอ้ย
โอ้ยยังเฮ้ย บอกอยู่ โอ้ยยัง พ่อแทนโอ้ยยัง ถามอีพ่อดูลูกอีพ่อโอ้ยยัง
โอ้ยยังอ่ะ
โอ้ย อืม
โอ้ยยังอ่ะ
ตัวมีแต่หน่วย
อ่ะ โอ้ย
เพชรน่ะได้บ่ได้จับน้ำจิ้มมันเชื่อเพชร ของเฮาเนี่ยมันสุกโพดบ่เฮ้ย อืม โทรศัพท์ก็ต้องกลับไปแปลงมา
เฮ้ย เฮ้ย ทำ อู้
แล้วแม่แก้ให้บ่คือบ่กินค่ะ
อ่า อู้ นี่เนาะ นี่
กินเบอร์เก่ามันบ่ได้บ่วะ
กินแล้ว กินแล้ว
อย่าไปล้างคานเด้อ คือมาม่า
บอ บอ
เคยสิเคยสิบ่เรื่องมาม่าแล้วบ่ครับอะ มันน้ำเทใส่มันี
ด
ต้ม
ตัวนี้ ตัวนี้ก็ ตัวนี้
บางหันอยากแก้เล็บไหมลูก
มา มาขอให้
อืมเดี๋ยวปลาลุงสิหายเดี๋ยวหาเด้อ มาแม่มาแม่
เทน้ำใส่อีกนะนะอยู่ลุมน่ะ
เทน้ำหยังแล้วต้มน้ำไว้บ่ อืมเจอแต่ก็ต้มใหม่เนาะ